ผมเห็นแฟนเก่าไปโพสต์หน้ากระดานของแฟนใหม่ว่า เราจะรักกันตลอดไป ผมไม่ได้อิจฉานะ ผมสมเพช เดี๋ยวมึงก็รู้
ขนาดนอนคาสายกันอะ เธอก็ยังแอบไปคุยกับใคร สงสัยว่าเราจะต้องนอนคารูเธอไว้ จะได้ไม่มีใครกล้ามาคุยกับเธอ อย่ารู้ล่ะ ตัวสำรอง บางคนเป็นเพราะหวังที่จะให้เขาเลือก บางคนเป็นเพราะว่าเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ มันก็ไม่อยากมีใครเป็นปะวะ อย่ารู้ล่ะ เมื่อคืนออกมากินเหล้า บอกเมียว่าจะกลับบ้าน2 ทุ่ม นี่ก็บ่าย 2ของอีกวันแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงเลย ไม่กลัวหรอกว่ากลับไปจะต้องเจอกับอะไรอะกลัวว่าการออกครั้งต่อไปของเราอะมันจะมีปัญหา มันจะออกไม่ได้อีกแล้ว ถึงแหล่งกำเนิดผมจะกันดารน่ะ แต่ที่บ้านผมก็ยังมีรถ ถึงหน้าตาผมจะชนบท แต่ผมก็ไม่เคยอดหมี หารถใช่ราคาสวย คุณภาพดี ไฟแนนซ์จัดส่งถึงที่ ต้องที่เซลอาร์มพานุวัฒน์อีซูซุเท่านั้นนะครับผม จะสดจะผ่อนไปรับสาวขอเพียงคุณยื่นเรื่องราว เดี๋ยวทางเราจัดให้ อย่ารู้ล่ะ งานการไม่ทำหาจำแต่คำคม เคยลงตอนทำงานให้ชมแล้วคนแม่งไม่นิยมดู ตอนกูทำนะเห็นบ้าง ไม่ใช่ตอนกูว่างแล้วพูดทางไม่ดี ต่ออะไรวะอย่ารู้ล่ะ กูไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไร กับคำว่าจบลงด้วยดีหรอก เพราะไม่ว่ามันจะจบลงแบบไหน สุดท้ายแล้ว มันก็ทำได้แค่คิดถึงเหมือนเดิมปะวะ อย่ารู้ล่ะ
กูให้แม่งมัดรวมมาเลยสัตว์ตอนเนี้ยกูเอาตอนนี้ยังได้เลยเดี๋ยวกูเล่นแม่งเองเลย รูแปง ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียมีอินเนี่ยก็ต้องมีรู แปงรูแปง